สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราก็ส่วนมากเราก็จะเอามา ทำการซักผ้าครับ เพื่อ ปรับผ้าให้นุ่มแล้วก็มี กลิ่นหอมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับ ก็คือ เราจะทำให้ห้องเราหอมนะครับ เวลาเราเปิดพัดลมนะครับทำยังไงครับ เราก็จะ เอา ตรงนี้มานะครับก็คือ น้ำหอมปรับอากาศนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ เราใช้หมดนะครับ แล้วก็ชำรุดนะครับ คือ ใช้งานนานๆไปบางทีก็เราก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เราอย่าไปทิ้งนะครับเดี๋ยวเราเอามาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดแล้วก็ ให้ห้องเราหอมนะครับ เวลาเราเปิดพัดลม นี่ครับเราก็จะแกะออกเลยนะครับเราก็จะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปในนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเทเรียบร้อยครับเราก็เอาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราได้ไหมครับ เราก็จะ เอาไปเสียบไว้ที่หลังพัดลมแบบนี้นะครับ นี่ครับเราก็เสียบไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เปิดพัดลมนะครับ เปิดตอนไหน ก็จะหอมตอนนั้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับห้องใครที่มีกลิ่นอับนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ห้องเราหอมสดชื่นนะครับ ก็เราไม่ต้องไปลงทุนนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว ทุกบ้านก็ต้องมีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่จะ เอามาทำนะครับ นี่ครับแล้วก็ทำการเปิดพัดลมนะครับ ตอนนี้ ห้องเรานะครับ ก็จะหอมฟุ้งไปด้วยน้ำยานะครับ ปรับผ้านุ่มนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าหมดแล้วเราก็สามารถเติมได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับห้องที่อับชื้นนะครับ ที่อับๆนะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับ ก็ทำให้ห้องเรา หอมสดชื่นขึ้นนะครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ